อ๋อพี่มีมีไว้อยู่ปะเนี่ย
ไอ้ไอ้เข้ามาแล้ว
ถ้าถามคนไปฟาร์มนอกดีกว่าไหม
ไอ้ ปืน
เสียงกับตีนมากเลย
ฟาร์มในนี่แหละ
เหลืองเหลืองเหลือง
สี่ สามตรงไหนสี่คน
ถึงแล้วเข้าหลัง
โอ้โหเหลืองไม่รอด
Warning. An agent on your team requires aid immediately.
เอ้าศูนย์หมด
Alert. Friendly division agent is down.
โรนินเก็บหมด
ร้อยกัน
มันอยู่ซอยข้างห้างอ่ะพี่
ซอยมา
เห็นแล้วแหละครับ
ตามสมัยของ
ผมกำลังตามไปกำลังตามไป
ยิงคนหลอก
กำลังจอย
โอ้โหยิงเรียนติดกันใหญ่เลยโอ้
ไปไหนเนี่ยโจ้ ไอ ปืนจอยมาไอ ไอจอยมา ตามพวกแก๊งนู้นไป
แป๊บนึงนะกราฟิก
กูต้องต้องเตะยังไงวะถ้าเกิดว่ามันเข้าแล้วทันพอเห็นละ
เดี๋ยวนี้ใครเป็นบ้างวะกราฟิกพังอ่ะเวลาวิ่งวิ่งอยู่แม่งดำบ้าง
ผมพร้อมมานะเอ๋ย
เอาตัวนี้เลยปะ
สกาเนี่ยกาเนี่ย ไปไหนอะสกาเนี่ยหนึ่งสองสาม
cancel จอยหน่อยไอ ทานทานไอไวเปอร์เตะหน่อยไอเหี้ย ไวเปอร์ห้าวิ
เตะเตะใครวะ
ไอปืนไก่
เตะ เตะไม่ได้เตะไม่ได้ต้องหัวตี้
หัวหัว
ผมไม่ใช่เป็นหัว
พี่หัว
มึงหัว
ผมมีคำสั่งนี้อย่างเดียวไม่ใช่
มึงมีหัวมึงเห็นหัว เอาจอยมาทีละคนไอ้ไอ้จอยมาก่อน
พี่ทานไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ทานมัน cancel แล้วเอาบอร์ดแล้ว เนี่ยยังเห็นไอ้นิกยิงอยู่รัวๆเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวไป จอยไปจอยไปทีละคนไปแล้วผมรอคนสุดท้ายแล้วกันง่ายกว่า
เหลือไอ้ปืนไอ้ปืนมึงกับไอ้ปืนกับไอ้อะสองคนก็ใครสักคนมาก่อนไอ้ปืนมาก่อน
ไปก่อนไงแล้วเดี๋ยวไอ้ตามมาไอ้มันเป็นพี่ไม่เป็นไรให้ก่อน
ไอ้ ไอ้น็อตเอาหัวมาก็ได้มา
โอเคได้แล้วได้แล้วกูเข้าได้แล้ว
ได้แล้วไหมโอเค
ดูว่าผ่านไม่ทันไม่ทัน
ทางไหนดีพี่
ไม่ทันไม่ทัน
ทางนี้นี่นี่เอ้ยพูด
ไม่ทัน
ยิงต่อ
ไอ้
ต่อเข้าไปเนี่ย
ไอ้เข้ามา
โอเคแป๊บนึง
ดูเหลืองฮะ
ออกมาแล้ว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 
ทาน
เตะเตะงั้นเตะพี่จูเตะผม
เนี่ยเนี่ยอยู่ในวงเนี่ยกลางให้แล้ว
รีมูฟฟอร์มกรุ๊ปใช่ไหมแล้วทำไมมันไม่ออกวะเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ออก
ไอ้เหี้ยเอา มันเอาบอร์ดไหมเนี่ย ไม่เอาบอร์ดวายสัตว์ที่ไหน
ระวังระเบิด
เพื่อคอมพิวด้วย
ทันแล้วใช่ไหมเนี่ยมั่วจังเลย ไม่ทัน ผมยังอยู่เซิร์ฟเดิมอยู่เลย
มันขึ้นของกู transfer complete
พี่นี่หายไหม
หายไปแล้ว
What the fuck
ข้างหลังมาข้างหลังซิกเกอร์
ซิกเกอร์ไม้มา
หายแล้วเอาไหมพี่จู
ไอ้นิกมันจับที่ยังอ่ะ
แล้ว
ตีแล้วพี่
อยู่หลังอยู่หลัง
มันทันแล้ว
จะตายแล้วเนี่ย
ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
Manhunt ไม่ขึ้นแล้วอยู่แล้ว
มันอะบอดแล้วมัน transfer complete
ยังมีชื่อพี่นิค่าอยู่ไหมอ่ะ
ไม่มี
ว่าขึ้นชื่อ
ก็มันทานไปแล้วงั้นก็ฟาร์มไปก่อน
เพนเลยเพนเลย ผมน่าจะวิ่ง
อ้าวยัดแม่เจอ เจอดีซ่าว่ะ
เออก็ ดี เซอาร์นินจาใช่ไหมเซิร์ฟเดียวกันใช่ไหม
นั่นแหละ ก็มึงมึงกูทานมาหามึงไง
มันออกมาแล้วพี่ด้านหลัง
ซ้ายขวาเลยนะหลังหลังหลัง checkpoint checkpoint checkpoint
ฟรีกนี่ใครวะ
เซิร์ฟนี้
ไอ้
อ๋อคืออะ
จะฟาร์มหรือจะบี้มัน
ตามไปก่อนแล้วค่อยปี้
หรือมันมา รวม
อันนี้
ล้มครับ
ยังช็อตนานยังวะ
ไอสัตว์โดนยิงหลัง
ถอยถอยไปถอยไป
เอาฟ้ามาหนึ่งคน
นิกอยู่นิกอยู่ไอ้กายป่ะ
ฟ้าหนึ่งเหลือง
ใช่ผมอยู่กับพี่นิก
เขียวสอง
พี่จู้เดี๋ยวไปตรง checkpoint บน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าก็มี
คนละนั้น
เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป
สแกนหน่อยใครมีสแกนนะใครเอาสแกน
กำลังตามเข้าไปนะ ถังตีเต็ม
ทำไมนะ
พี่จู้มา ดี ซี ห้าขวา
ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ที่เราออกมานี่
ก็ฟาร์มก็ฟาร์มไปจากนี่ดิ
จะฟาร์ม
เต็มนี่หว่า
จะฟาร์มหรืออะไร
ไปไหนพี่นิก
จะฟาร์มไงมันยัง transfer ไปหาพวกนู้นไม่ได้
รวมกันรวมกันดิ
เห็นสะบัดเมาส์ผมตกใจนะว่าวิ่งผิด
ไอ้สะบัดหันมาดูว่าวิ่งไปไหนกันแล้วเมื่อกี้พี่เห็นมันอยู่ห่าง
ข้างหลังมาอีกแล้วไอ้ห่านี้
ๆเอาแม่งตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวผมรอ
ถอยมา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 ตรงนี้ข้างบนมันยิงได้ถอยมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า แรง
ใครใครเอ็กโคเลย
ระเบิดโยนนี่ระเบิด
ไม่มีใครเอาสแกนมาป่ะ
โยนระเบิด
นี่เดี๋ยวตายแล้วบอกด้วยนะเดี๋ยวพาไปหา
กล่องเปิดไม่ได้อ๋อมีกุญแจหนึ่งดอกพอดี
ลบลบลบ
ตกแล้วนะ
เอออีกคนอยู่ไหนเออ
โน้ตป่ะน็อตใช่
พี่นิกระวังหน่อยพี่
น็อตไปไหน
ผมยังอยู่ในนี่อยู่รอ
หลังเนี่ยอยู่หลังเนี่ยมันเข้าไปได้
คนก็อยู่ตรงกลาง
ระเบิดอัดไปเยอะ ระวังออกไปโดนป้อมด้วยบอกก่อน
ใครเป็นดาร์ธเวเดอร์
วิ่งวิ่งกับเรา
เวลายิงคิวอ่ะ แต่มันแล้วตัวยิงยิงป้อมยิงป้อม
ให้ผมจอยได้มั่ง
กูครับเป็น Manhunt
มึงจะจอยแก๊งไหน
แก๊งโลกอ่ะ
แก๊งโลก
ไม่ว่างไม่ว่าง
แกงโลไม่ว่าง
เข้าไม่ได้
รอก่อนรอเขาก่อน เดี๋ยวผมรอเองพี่พี่ฟาร์มไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจอยได้เลยผมบอก
ปืนมาดิ ไอ้ไปไหน
เอาฟ้ามาคน
ระวังป้อมช็อตระวังป้อมช็อต
สู้กับพี่
พัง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 
ยิงเลย
คน ถ้ามันกดเหลืองอ่ะฟ้าใส่ได้เลย
ลุกน้อย
จะรู้ได้ไงว่ามัน
ปีทีนึงหัวติ๊กมาแล้วโอ้ย
มันจะมีออร่าขึ้นมาที่อธิบายไม่ถูก
ตัวมันจะเหลือง
อยู่เยอะเปล่าเนี่ย
เยอะมากสองตี้
อะไรวะอะไรวะใครใครเบนติเขียวสอง
ไม่มายังไม่
ผมมีผมมีอะไรนะพี่
อ่าเปลี่ยนเป็นเหลืองคนหนึ่งเดี๋ยวผมกดฟ้าแล้วออกไปยิงมันตายหมดเลย
โอเคไปมีแล้วมีแล้วมีแล้วเอายัง
เหลืองนะเหลืองนะ
โอเคเนี่ยพร้อมพร้อมพี่
ไอ้ปืนเปลี่ยนเป็นแกนแทงก็ได้
ผมอะ ตามเลย เหลือง
แกนแทน
ยิงลุม
แกนแตกเลยก็ได้แกนใจแตก
ไม่ไม่แกนแกนกบ แกนกบดีกว่า
มึงไม่ได้กะลงไม่ใช่เหรอ มึง farming ไม่ใช่เหรอ
ไม่ถ้าแต่ว่าเขาใจแกนมาที่แกนกบมันก็ไม่เจอไง
ล้มพี่
พี่เอาเอาใจ
วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลง
มันยังเห็นพี่อยู่
ไม่ได้ดีกว่า
ตามตามใครอ่ะ
มีคนอยู่นี่ข้างบนคนอยู่ลงมานี่
ตามพี่ตามพี่ตามพี่
ไม่ไม่ไม่พี่นิกข้างบนมันมีคนพี่เลี้ยวไปได้ไง
ไปเลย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 
ส่งเลยเหรอ
จะรอไหมล่ะหรือว่าไง
ส่งไปเลยก็ได้แวะแล้ว
ไปนิกน้ำออกเลย
ไม่ขึ้นปูนะแต่ก็ยังแหลกอยู่
เดือดสัตว์
ไอ้แค่นินจานี่ไล่ฆ่าคนรัวๆนะเนี่ย
ไอ้ระเบิดหมดเกลี้ยงทุกอย่าง
เออเหมือนผมเลยโยนเลย
เดี๋ยวไปอีกไหม
กระสุนเหลืออยู่ประมาณสามสี่แม็กน่าจะไม่ไหวแล้ว
ไอ้น็อตเข้ามาวิ่งพางๆก็ได้น็อตเผื่อเจอไอ้พวกแก๊งนินจาเดี๋ยว
นิกสายไอ้ มีแบกกระสุนได้อะไรนี่กะไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเสียเวลา
มันเจ็ดมันเจ็ด
ดูแล้ว
เยอะผมคุยกันนี่
โอ้ยผมเมื่อกี้ผมยิงไอ้เทอะ
ห้าร้อย
กระสุนเหลือหกร้อย
Entering
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไปเลยไปเลย
ว่าเปิดเหลือเมื่อกี้ยิงไปสาม
ข้างบนมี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 
หนักแล้ว อ้าวนี่ขึ้นไปตามไประวังโดนป้อมรู้ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
แม่งกระสุนหมดเลยที่ไป
ไม่ผมเห็นพี่นิกล้ม
สี่โดนบอล
ถ้าล้มแล้วก็เกิด
ไปเลยไปเลย
ถอยถอยถอย
ต้องเดี๋ยวค่อยไปเติมนี้คนเยอะ
Now leaving the contaminated area.
ไม่ต้องเป่าหรอก ถ้าแม่งอยากได้ก็ให้มันเอาไป
An agent on your team requires aid immediately.
ไปไหนต่อ
ไอ้นิกนะ
มา
Warning. Now entering a contaminated area.
Exiting the contaminated area.
บอสตีกัน
อย่าท้องฟ้ากระพริบเต็ม
อ่าวนอย่างนี้เหรอพี่
บอก
บอสหายไปไหนวะ
บอกว่ามันจะจะเชื่อนะไอ้เหี้ย
นั้นมีกุญแจเปล่าวะ
ดูก่อน
นี่ผมมีบอสหายไปไหนเนี่ยแค่ยิงแต่บอสทีมที่ผ่าน
นี่ไง
ไม่เชื่อว่ะ
ก็มา
ไม่คือมันเลี้ยวเร็วไปเมื่อกี้มันยังไม่โผล่มาเลย แล้วเราเลี้ยวกลับมาหามัน
Expire in thirty seconds.
เดี๋ยวไปซ้ายแล้วเติมกระสุนหน่อยกระสุนหน่อย
สองเปอร์เซ็นต์อันตีมา
เอาอย่าแม่ไฟติดกุย
อันตีฟ้ามา
สกาเมนติใช่ไหม
หมดแล้วอันตีฟ้ามา
โอเค
เฮ้ยอันตีเขียวอันตีเขียวมา
แจมแจมแจม
ไอ้ไปไหนวะดูจะเติมกระสุนแป๊บนึงกระสุนหมด
Supply drop timer has expired.
ไม่ทันแล้ว
แคมไหมโจไม่เตย
Indicate this area is contaminated.
แคม วิ่ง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 ขี้เกียจ
ไม่แคมไม่แคมแคมไม่ไหวพี่ Seeker เยอะ
ซ้ายมือนะซ้ายมือปะทะวนกลับได้นะซ้ายมือปะทะเลยนะ
ครับเหรอเอาวนกลับวนกลับ
Now contaminated area.
เออไอสัตว์ไม่ใช่รูนี้
หนี
ต้นไม้ไล่อยู่
ตกลงยังไงอ่ะข้างหลังก็มาเนี่ย
เออเออเนี่ยเออเนี่ย
บวกไปเริ่มบวกไปเริ่มบวก
ยิงถอย
ทำไมพี่นิกวิ่งมาทางไหนเมื่อกี้ปะทะซ้ายมือไหมเหรอ
เห็นบอก
เมื่อกี้
วนกลับ
บอกซ้ายมือปะทะแล้ววนกลับไม่เหรอพี่
มานี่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 
ใจเย็นใจเย็น
ตามผมมาตามผมมา
ไปบล็อกเอ็ดโลไปบล็อกเอ็ดรอไปพี่
ข้างหน้าเอาข้างหน้า
นั่นไม่ได้
เออเออเนี่ยมันโดนมอนไล่อยู่
ล้มแล้วล้มแล้ว
หมอนไล่ตี
โดนมอนไล่อยู่
ยิงหลัง
เฮ้ยที่เชี่ยกูอยู่ข้างหน้าไม่ยิงโดนกูวะ
เลี้ยวขวานะ ลงนะผมจะลงนะเพราะว่า
ข้างหน้ามาหนึ่งคน
ลงเลยลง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 ยิงเลย
ระเบิดระเบิดระวัง
You are now entering a contaminated area.
โอ้โหได้เปลือกอะไรวะแม่งเป็นแสนเลย damage
ตุสีบาบาใหม่แล้วไอ้สัตว์
ล้มหนึ่ง
ตัวเสลยที่บาบาใครมีกุญแจเปิดกล่อง
ถอยออกไปถอยออกไปถอยถอยถอยวิ่งออกไป
ถอยเลยถอยเลย โอ้โคตรเดือด เอาไปไหนพี่
ไอ้ ไอ้มีกุญแจปะ
แล้วอะ ผมจะว่า
ด้านนี้ที่กูยืนเนี่ย
นี่ไออยู่อันเดียวตาเอ๋ยป่ะ
ไม่ ไอ้น็อตมีกุญแจปะ
ไม่มีนะครับ
เนียนคนละดอกไอ้เหี้ย ขวา
อยากได้ไปฆ่าโลก
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เข้าตึกเข้าตึก
ดันเลยดันเลยดัน
ไอ้ไอ้ไม่เข้าตึกเหรอ
วิ่งแยกกันอยู่สกาไม่ cover สกาออกมาเลยโดนยิงตายข้างหลัง
น้องข้างหลังเรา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 
นั่นแหละยิงคนอีกแล้วเนี่ยจะไปเอามันมาแก๊งดีดีแซอาร์น่าจะมาครบอ่ะ
ตึกซ้ายข้างหน้าก่อนเอามอน
เดี๋ยวมันก็มา
วิ่งไป
เออถ้าสมมติเราเราจะไปเอามันอย่าเอามันเลยในถ้าเราตายของก็ drop ให้มันอยู่ดี
อืม
อืม
ก็จะฟาร์ม
เอาหลบเลี่ยงแล้วกันเดี๋ยวรอไปเอาไอ้เนี่ย
มี
สะพายดอก
สแกนเลยเด้อ
ผมสแกนไปแล้วพี่เมื่อกี้
จ้าจ้า
พี่นิกหลุดแล้ว
นำเลยนำนำไปนำไปเดี๋ยวปิดให้
ส่งสิบวิไอ้สัตว์
สกาพังป้อมสกาพังป้อมพังป้อมก่อน
ไปไหนพี่ตรงนี้เลยนะ
ไปวิ่งออก
สแกนได้ไหมสแกนได้ไหม
ไอ้
กำลังจะได้ได้แล้วครับ
คืนแผนที่ดูเดี๋ยวไปตรงไหนใกล้สุดวิ่งขึ้นบนอยู่
นี่ ตรงนี้ใกล้สุด
จะหนีจะหนีหรือว่าจะฆ่ามัน
เติมแล้ว เอาไอ้นี่ก่อน
มันรุดเร็ว
ไปเอาห้าง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ของสะพายใช่ไหม
วิ่งขึ้นบนไปวิ่งขึ้นบน
เมื่อกี้ผมวิ่งอยู่ที่เหรอ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาใกล้กว่าขนาดต้องดู
นู่นน่ะเจอละ กูว่ามันมาเนี่ยระวังด้วย ไอ้น็อตห้อยหลังได้ปะ
อยู่
เดี๋ยวกดกล่องเอากล่องก่อนเลยค่อยว่ากัน
ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป
ไม่มีคน
ขวาขวาขวา
ถ้ามีคนปั่นนิมอนยิงแล้ว
เข้าตึกไปนะ
ไม่มาใกล้หรอกแต่พูดถึงข้างหลังพวก Manhunt เมื่อกี้
หลุดละ
พวกดีแซดอาร์
ไม่มีเม็ดคิดนะ
ซ้ายเลยไหม
ไปไปไปยาวไปยาวไปเลย ไปเข้าไปในเช็คเลย
ไปเข้าไม่ได้มันสวยเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร epic แล้วเนี่ยวิ่งจะหลุดได้เนี่ย
สองรอบติดป่ะ
สองสองไม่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 รอบเดียวนี่แหละพี่แต่ยาวมากเพราะว่าฆ่ากันแล้วฆ่ากันอีก
ไอ้
เจ็ดแม่
ไปรู้ไปแล้วไปส่งของ
Attention.
ไปเลย
Leaving dark zone.
epic
เข้าไปได้ ยิง
กูลนเลยเฮียอะไรกี้